เห็นควายแม่ลูกแม่งามงามขายแล้วไปแล้วนี่ โอ้แม่ลูก ลูกจักตัวเหรอฮะ ลูกสองแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่
141
คุณนะ141พุ่นพี่น้อง ลูกแม่หรือลูกผู้ฮะ
ลูกผู้
ลูกตัวผู้นี่
แม่สมแล้ว
เนาะแม่ก็สมยังไว้แม่เพิ่น
สมมันพ่อพันธุ์
สมพ่อพันธุ์ไว้ได้จักเดือนแล้ว
ประมาณ 4 เดือน
4 เดือนแล้วเนาะแม่ลูกลูกแม่นี่พี่น้อง ลูกเทิกบ่โอ้ลูกเทิก <laughs> บ่แม่นลูกแม่ แต่ว่าแม่สมแล้วเรียบร้อย ราคาเปิดไปหลายปานใดล่ะ
39
39,000 ราคาห้องต่อรองได้เนาะ เบอร์ติดต่อเขา 0
093
093
127
127
5737
5737นี่เด้อพี่น้องเด้อควายเลี้ยงเด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้โทรเข้ามาไวๆช่วงนี้
ครับ
ได้หยังมื้อนี้มาเอาหยัง
มาซื้อครับ
ซื้อไปหยังล่ะ
ไปเลี้ยง
โอ้เลี้ยงบ่ได้ฆ่าบ่ช่วงนี้โอ้เปลี่ยนแล้วแต่เก่าซื้อไปฆ่าบัดนี้เอาไปเลี้ยง
ครับ
ได้จักตัวเหรอ
ยังบ่ได้
มาสายบ่
มาตั้งแต่ตี 5
มาตี 5พุ่นโอ้คุมื้อตี 5มันแจ้งเด้มันต้องมาแต่ตี 2พุ่นเด้มาสายไปแล้วก็บ่ได้หยังแล้ว
บ่ตี 2มันนั่น
ฮะ
มันนานเช้า
โอ้ตี 2มันนั่นเช้ามันมาตี 5เนี่ยมันเช้าไว้ <laughs> สั้นเดวะ
นับเวลา
โอ้มันนานเวลา
เออ
ต้องมาตี 5มันยังเช้าไว้
แม่น
อันมาตี 2มันนั่นเช้า
แม่น
โอ้ซื้อรายใดล่ะร้อยใดซื้อตัวจักบาท
ฮะ
ซื้อมีเงินมาจักบาทล่ะ
10,000
มีเงินมาซื้อตัวละหมื่น
บ่ฮู้
งัวมันแพงอะเด้คุมื้อนี่งัวมันแพงขึ้นอะเด้บ่ได้เงินหมื่นนั่น
ก็แม่นอยู่
ต้องเอามา 12,000ตัวเคย 10,000ซื้อแต่กี้นั่นต้องเอามา 12,000เขาเจ้าจังสิขายให้
อืม
บ่จักบอกว่างัวมันขึ้นฮะเฮ็ดหาเอาเงินมา 12,000เด้อบัดนี้เด้อแม่ลูกควายแม่ลูกพี่น้อง นี่ก็แม่ลูก นี่ก็แม่ลูกอยู่ตลาดนี่แหละพี่น้องควายอยู่ตลาดอันนางัวนี่แหละนี่ลูกแม่ตัวลูกงามตัวตัวนี้เนาะโอ้ลูกมุกดีอยู่เท่าไหร่เลยราคามันฮะ 23 23,500บ่แน่บ่ได้นัดกันไว้บ่ตอนโอ้2400นึงก็ได้ โอ้เพิ่นให้ลด100นึงโอ้24 24 100นึงว่าซั่นขายบ่ขายรถเอาอย่าเอาเบื่อขายรถอันได้ปานนี้ล่ะขายขายไปจัดมาบันขายแล้ว <laughs> เพิ่นขายกันเพิ่นขายแล้วพี่น้องตัวนี้เพิ่นเอาแล้วนี่24ทั้งตัวดีโอ้ตัวนี้เดี๋ยวบาทนี่เท่าไหร่ตัวนี้ฮะนี่ดิเพิ่นยังต่อกันอยู่พี่น้องเพิ่นต่อราคากันอยู่เออเพิ่นยังต่อราคากันอยู่พี่น้องปล่อยเพิ่นต่อราคากันก่อนนี่ โอ้แม่ลูก15 3ตัวนี่บ่15โอ้
ตัวทึกนี่ยังตัวทึก
โอ้นี่แม่ลูกเพิ่นขายแล้วพี่น้อง15,000ว่าซั่น15บักเถิกน้อยจักบาทยังจักบาท โอ้บักเถิกน้อยนี่10,000พี่น้องนี่ แม่มันนี่เพิ่นขายแล้วนี่ยังแต่ตัวเถิกนี่ ตัวทูตัวเถิก นะ นี่ราคา10,000เป็นงัวเนื้อควายเนื้อ นี่พี่น้อง ต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อห้องไว้10,000เนาะ นี่บักเถิกน้อยนี่ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเบอร์ติดต่อเบอร์
095
095 147
3628
3628เอาโทรเข้ามาพี่น้องมาต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นห้องไว้แต่ว่าแม่ใหญ่เพิ่นขายแล้วล่ะแม่ลูกนี่ แต่ราคาเพิ่นนี่ โอ้24,000ขึ้นสูงดีแท้ ลูกเบิ่มบ่นี่โอ้24,000นี่พี่น้อง24,000โอ้ ไฟเถิกเฮ็ดพอพันได้เด้อพี่น้องเด้อ เอาหำขึ้นหน่อยมันยังได้ไงบ่
มันหนาว
มันหนาวหำหดเนาะ สูงร้อยเท่าไหร่ช่วงนี้ฮะ
135
135เด้อพี่น้องเด้อบักใหญ่ลูก104เพิ่นบ่ เพิ่นเว้ายอมไว้เนาะ นี่พี่น้อง เศร้าเท่าไหร่ก็ราคามันน่ะ24 24,000ผู้ใดอยากได้ไปเฮ็ดพ่อพันธุ์แล้วก็โทรเข้ามาพี่น้อง เบอร์ติดต่อเขาศูนย์หยังเนาะ
080
080
756
756
4317
4317เอาพ่อพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อนี่อนาคตพ่อพันธุ์เบิ่งแน่พุ่นนะ งามแท้ เพิ่นว่าสูง104เพิ่นเด้เพิ่นว่าเพิ่น ว่าต่ำไปซื้อร้อยไปซื้องามๆแม่ เอาผู้ใดสนใจเฝ้าโทรเข้ามานี่มีตัวเดียวนี่ได้พ่อพันธุ์ ตายซื้อๆบาทนี่ โอ้ นี่อย่าเฮ็ดได้พี่น้องเด้อบาทนี่ เอาควายผูกใส่รถผู้เจ้าของรถบ่รู้จักว่าเจ้าของมีควายบาท แล่นออกไปมันก็จูงควายหงายท้องตัว แกได้บ่ล่ะ โอ้ยใครอยู่บ่ล่ะควายไปนำ
ข่าวหาดคอ
โอ้มันลอกรถลากมันแน่นแน่เนาะนี่เนี่ยผูกไว้รถมีไผจะเฮ็ดได้พี่น้องเด้อผู้ใดก็ได้ เนาะ มันเผลอเลยตั้งเสียเขาเจ้าบ่ฮู้จักว่ามันมีไผผูกใส่
คนเขาบ่ได้เบิ่ง
บ่ได้เบิ่ง ก็เลยดึงไปเมื่อกี้นี่หงายท้องปังงางแม่ ตาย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  โอ้มือนี่ควายขายดีงัวก็ขายดีเนาะ หาตัวเบิดล่ะ ตัวจักบาทละขายนี่
ตัวละ 8,000 ซุ่ม
ซ้ำนี่ติ นี่เป็นว่า 8,000 8,000ใส่หาตัวใส่หอดใส่ โอ้นี่ นี่พี่น้องมือนี่จะเป็นมือยังดอกขายดีเบิด ผู้ใดเอามากก็ได้ขาย
ยังเสียจบแล้ว
นี่เขาเจ้าขายตัวละ 8,000 8,000พี่น้อง ตลาดนางัว เมื่อนี้ เทิงงัวเทิงควายได้ขายดีบัดสุอย่างพี่น้องมีหยังมาได้ขายบัดเลย หอยไผ่บาทนี่ควายแล้วเอามาเมื่อนี้หลายตัวอยู่ดิพี่น้องนี่เป็นแม่ลูก หอยไผ่ว่านอนลูกตัวเถิกเลยเนาะ ลูกผู้ลูกจักตัวล่ะ ลูกตัวที่สองสามในท้องโอ้ในท้องมันก็มีอีกแล้ว แม่สูงเท่าไหร่
แม่กัดสูง130จุดเนาะ
เพิ่นว่า130ว่าซั่นความแม่เพิ่นนั่น แม่นี่ม่านจักเดือนละแม่เพิ่น
4 เดือนกว่า
โอ้แม่ม่าน4 เดือนสมพอพันธุ์เนาะ ราคาอยู่เท่าไหร่บาทนี่
28,500ครับ
ราคาอยู่ที่28,500 บาท เนาะลูกเป็นตัวผู้งามอยู่พี่น้องราคายังต่อรองได้อีกเด้อใช้อีกหมู่หนึ่ง มาฟังนี่พี่น้องฟังนี่นี่อันนี้ก็แม่ลูกเนาะ
แม่ลูกครับ
แม่ลูกสูงเท่าไหร่ความสูงแม่เพิ่น
ตัวนี้132
132เพิ่นว่าเอาพี่น้อง ใส่ลูกเพิ่น ลูกแม่นี่บ่
ลูกตัวแม่ครับ
โอ้ลูกงามเลยพี่น้องลูกแม่ นี่
ปลายหางเขาดอก
ปลายหางลูกเพิ่นดอกนั่นนึง ปลายหางขาว
ปลายหางขาวทั้งแม่
โอ้แม่เพิ่นก็หางขาวด้วยพี่น้องเด้อนี่นั่น หางจากขาวจังหน่อยราคาเท่าไหร่ล่ะ
29,500ครับ
29,500 บาทเอาราคาห้องต่อรองได้อันนี้เด้บ้านนี่ โอ้อันนี้ยังบ่แล้วกัน ของหอยไผ่มีแค่นี้พี่น้อง เอาเบอร์ติดต่อเขาศูนย์อย่างเนาะ
083
083
535
535กล้วยดอนกล้วยเถก กล้วยเถกกล้วยดอน แต่ว่าเจ้าของบ่อยู่ บ่เห็นเจ้าของคนพี่น้อง กล้วยดอนควายไผ่อีกตัวหนึ่งพี่น้องเป็นควายดอน
ควายดอนครับควาย
ตัวผู้หรือแม่ล่ะ
ตัวผู้ครับ
ควายผู้อย่างดีพี่น้องลูกยังหึ ลูกบ้านๆนี่บ่ ลูกบ้านๆเฮานี่ล่ะพี่น้อง ความสูงก็สิประมาณอยู่ร้อยเท่าใด
ประมาณ123
123เพิ่นว่าพี่น้องความสูงเพิ่น ราคาเปิดไว้หลายเป็นได
4,500ครับ
4,500 บาทนี่เนาะ ราคาห้องต่อรองได้เบอร์ติดต่อเขาศูนย์อย่างเนาะ
083
083
535
535
9892
9892เด้อพี่น้องเด้อห้อยไผ่ทางวานอนผู้ใดสนใจโทรเข้ามาพี่น้องนี่
บ่มีหลักเลยเนาะ
แม่นางแม่นางงามแม่นางหน่อยเขาขาวจนพูนอยู่ แม่นางหน่อยลูกยังล่ะพ่อเพิ่นหูจักพ่อเพิ่นบ่
เจริญมันเก่าเจริญ
เก้าเจริญติหน้าคือเก่าอยู่
อันนี้
อันนั้นเด้สัน
10 ปี
โอ้ลูกสร้างกุดอนเด้พัง
ดอกสร้างอุดร
สร้างจะสร้างสุรินทร์ติ
สร้างสุรินทร์
กับลูกแขกบ้านเรา
เก่าอุดรกับ 10 อัพปีมาติ
ราคาให้
โอ้ย แขกบ้านเราเว้าไปทั่วทีปเนาะ เท่าไหร่ราคาเพิ่น
เอิ้นไว้ 35,000
โอ้ สองโตนี่ คันแยกได้บาทนี่
แยกกัน หม่องขายเลยบ่แม่ แม่นครับ
โอ้ ตัวละ 15,000
คันแยกตัวละ 15,000
นี่พี่น้อง คันฮ้องรวมได้บาทนี่
เอิ้น 30,000 กับ 500
เอาสิเลยบ่
โอ้ 30,500
เอาสิเลยบ่
ตอน <laughs> คู่นี่ 30,500 ให้แยกมา 15 มันก็จะซื้อแยกก็ดีกว่าเนาะ
เอาตัวละ 13,000 ได้บ่ขาย
13,000 ขายบ่ กล้วยนั่น
โอ้ย บ่ได้
ได้
ซื้อคู่
ซื้อคู่มันบ่
ละ 14,000 ซะ
ซื้อคู่จะให้แยกกัน
ให้แยกกัน ซื้อคู่แล้วสิแยกกันเนาะ
เห็นบ่เขาแยก
เนาะ โอ้ แยกน้ำ บ่เอาน้ำ บ่ใส่น้ำเนาะ แยกน้ำ
แยก แต่ว่าเดี๋ยว
โอ้ อันซื้อคู่แต่ให้แยก นี่ ตัวละ 14 ตัวละ 14
ตัวละ 13
โอ้ 13
เออ
แต่ว่าซื้อคู่แต่ให้แยก
คู่แต่ให้แยก
อ๋อ บ้านไหนบ้านเจ้าของบ้านนี่
อยู่มันคนละทางนี่บ่
แล้วแต่เสียตัวของซื้อ ซื้อแยกคือน้ำ อย่างก๋วยเตี๋ยวเนาะ แยกน้ำ 13 14 เอาอยู่บ่บัง
เงินพอซื้อคู่
โอ้ อันซื้อคู่มันแพงดิ อันซื้อคู่ โอ้ย ซื้อคู่แต่ว่าให้แยกน้ำมัน โอ้ เพิ่นว่าสิขาย 30,500 ว่าซั่น ต่อรองได้เด้เนาะ เบอร์เฮาศูนย์หยังละบาดนี่
093 ครับ
093
174 ครับ
ยังเกาะ
174
174
3346
3346 เอาพี่น้องผู้ใดต้องการเด้อพี่น้องเด้อ ควายงามอยู่ดิ ห้อยกุ้งสว่างคือเก่า นี่ เอาผู้ใดสนใจโทรเข้ามา